สบายดีพี่น้องสบายดียามบ่ายพี่น้องเอ้ยบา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 ย
เงียบพักมาได้น้อย
อืม
เห็นเยอะ
ไม่ลงแล้ว
เห็นบ่
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยใส่ปูดองอาหารตอนบ่ายประมาณนี้แหละจ้ะ
เย้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบอกลายห่างไม่ได้โซ่นะ
สวัสดีครับมาเริ่มบอปูนคุณลูกนี้บัตรหกบุห้องบัตรส้มตำครับผม
บอลห้องเหรอ
บาท
บาด
อ่าอ๋อ
อืม
ได้แค่นี้เหรอปลาน่ะ
อืม
เอา
ได้เยอะขึ้นนี้มั้ง
โอ้ย
มีมีมันมีแต่ปลาตะเพียนกับปลาเนี่ย
เอาลง
ปลาช่อนเขาใหญ่สุดมีขนาดเนี้ย
เลี้ยงค่ะสลองค่ะน้องน้ำได้เกรดสี่
มีแต่ มีแต่ปลานิล
ตำบักหุ่งครกหนึ่ง
ได้เด้ไปได้เลยนี่มือดิ
น้องเทนไปใส่พี่เทน
มาลูกมา
เทน
ร้อย
พี่เทนไปใส่
แค่นี้ไปไหนละแค่นี้เองเมื่อกี้
พี่เทนไปไหน โอ้แต่มันไว
อยู่ในบ้านหรือเปล่า มันร้อนมัน
มาเร็วมาเร็วเร็ว
มาลงมา
เขาไปอยู่ในไงบ้าน
มันหนักก่อนไหมเขามันบ่ใหญ่นะโอ้
สวัสดีค่ะ
ถ้าอยู่อยู่ไปเสื่อมปานนั่น
มานั่งนี่ลูกปลูกไปดังบุตร
อืมบนนี้มันสูง
ว่ามันบดอันบ่อืม
มักเทศไปใส่บนนี้เลยบ่
นั่งได้อยู่ลูกนั่งลง
ตอนนี้แล้ว
เขาไปเปิดแอร์ใช่บ่
ไปมั้ง
ขับบ่ได้ดอก
เดินไปเล่นน้ำมั้ง
อยากไปที่นั่นก็เล่นสายชูชีพเล่นตั้งแต่ลงไปยัน
เออ
ยันเลิกมาจนขึ้นเนี่ยไม่อยากจะขึ้นอีก เห็นเห็นเขางมหอยมาให้ป่ะนะหอยจุ๊บ
มันหอยมาเหรอ
จ้ามีหอยจุ๊บมาด้วย
อ๋อ
ได้หอยมากับปลา
เอาบ่เขาเอาบ่เขายิงเขามาแล้ว
ใส่ข้าวด้วยนะ
ยังไงวะ
หน้าพัดลมหรือเปล่ามันที่ร้อนไงอยู่กับ
แกมันเป็นหลักเหรียญนำน้องนะวะ
อืมอยู่ซ่อมน้อง
เห็นเกิดมันอยู่
มินเมื่อกี้กับซ่อมน้องมินกับแย่งเอาไปพัดลมคนเดียว
เอานำเอาแบบเขียวสิละลุง
อ้าวมันยุบของมัน
อืมใส่ก็มานี่อืมจ้าอะไรลูกใส่แก้วหนูอ่ะ
มาได้ห้อยดำ
การกิน
เจ๊ดำ
อืมน้ำตาม
เจ๊ดำ
แต่ จะดำน้องมันได้ของดีมาสู่กิน
ไอ้ยะ
มึงได้เด็กของดีไปไปห้องกันสิไปซิสเต็กเด้อ
อ๋อ
จะไม่เรียกเลยเอา
จะไม่ได้เลย
กินตามมาห่วงเด้อใช่ปะแม่น่ะ
เอาแก้วใส่น้ำให้เบานะอืมกระพี่
มาได้ไหม
เปิดนะ
กินเขาวนั่น
ใส่ปูไหมคะอืมปวดท้องนะ
พ่อน้ำแข็งให้หน่อยเอาแล้วเนอะมันเดี๋ยวมันก็
ลงเอาลูกเอาเยอะนะ
คนเดียว ดึงออกหน่อย
อืม พอแล้วอ่ะเป็นรอแล้ว
สร้างมันต้องห้องมันดอกสร้างมันบ่อยากดอก มันนั่นแต่เงินเฮากับพ่อสร้างเนาะ
นี่เป็น
คนหนึ่งก็บ่คอยกินอีกคนหนึ่งก็สิตาย
คนนี้สิครับกินส้มตำไหมพี่เทน
กูเขาสาดดิปีกปลากูเบิดได้เนื้อสู
นั่งอีกบ่
แม่มันอยากกินตำบักหุ่ง
อืม
มันก็เมื่อยค่ะ
หึ
เมื่อยค่ะ
อะไรเบิ้งหาพวกนี้คือว่ากินมาเลยพวกนี้เบิ้งเบิ้ง
มาเข้ามากินแล้วลุงกินให้กินเป็นพิธีเฉยเนี่ย
อะไร
อืม
กินส้มตำด้วยเนี่ย
เทนไม่ยากปลามันเยอะๆนะเทน
อืมจะได้ปลานิลเขาไม่ให้เอามา
หนูหนูไม่ได้คนย่างยายบังออนเป็นคนย่าง
ปลาช่อนน่ะ
เพราะฉันไม่ค่อยได้
เข้ามาหามาสะเบาะ
อืม
ไม่มันมันมันไม่ค่อยได้พี่หมี
มีแต่ปลานิลเขาไม่ให้เอามา
โอ้ย
ปลานิลกับปลาตะเพียน
เบาดาวบอกพี่เทนว่าคือถ้าพี่เทนเจอปลาพี่เทนหักหัวแล้วพี่เทนแล้วเบาดาวก็บอกเบาดาวว่า
มันตาย
ปลามันตายยังไง
ให้บีบหัวมาบอกปลามันตายแล้ว
เอาเขาอีก
พอหนูไม่ต้องเยอะค่ะ
เอา
มามามา
เอาบ่เปล่า
มาลูก
น้ำมูกกูไหลอยู่
ฮะมามา
แก้วหนูอ่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยมันมืดน้ำฝนตกเซโน
น้องไก่ไฟ
อ๋อนี่ไง
น้ำท่วมให้ตรงขั้น
เอา
และ
เยอะเยอะ
อ่า
เมื่อเช้านี่ผ้าผ่างัวเขา มันหัวหาผาโพนตายหยกหอกหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปหามัน
มันแปน มันแปน
เขา
ทางเขาอันต้นนั้นต้นใหม่เด็ก
อืมหลบอยู่ใต้ต้นไม้พอดีอ๋ออะไร
อันตราย
ไปเลยทำไป
เขาไปหาพ่อ
กูจะมึงขังมันหลังกับสี
ช่วงฟ้าแลบตอนตีสี่ตีห้านะ
ไม่ตอนนั่นแหละ ตอนที่ตื่นมานั่นแหละ
อืมมาตอนเช้าแล้วนะ
ตอนที่มันมืด
อืม
ตอนนี้แหละ
นะ
เมื่อเช้าอยู่นะ
ตอนจุบเจ้ากัน
เจ็ดแปดโมงนี่แหละ
ตากัน
ว่า
หินนั่น
อ๋อตอนที่มืดแต่ว่าฝนตกแล้วนะ
มันมืดทางนี้เด้
ไม่กินหรอก
เอาไหม
อืมไม่กิน
ตัดมาได้
เจซอนวรรณภาเด้
ดำมาบ่
อืมบักเจ้
อ่าเห็นน้ำแป๊บโคน้ำโคกแหละ
อ๋อ
มาบ่
ไปสอนวรรณภาไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้
มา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 เห็นแล้วมา
เมียชวนใช่เยอะ
ไม่รู้
เอานี่ด้วยแก้ไป
กินไม่ออก
กินมาได้มันเย็น
แหมบัง
กูบหนามึงขึ้นมานำเลย
ถามดำก่อนดำแช่
ไม่ได้
มามา
กินบ่
เลยนะ
มึงบอกกินติบักแท็ก
อืม
มึงคิดเพชรอะไรแวะแวะเอ้ย
อืม
กูจะพังมึงเนี่ยใช่ปะ
มึงคิดถึกแล้วที่เอามันขึ้นมานะมึงคิดถึกแล้ว
อืม ไม่ได้กินเลยครับ
เอาลงไปขึ้นแม่เนาะ
เอาขออีก
เอาขึ้นมาใหม่
ไปไปกูจะพาคนขับรถไป
อืม
แม่มันมาแล้ว
ไป
นี่ไง
ไง
ย่ามาแล้วนะ
ตีได้นี่
น้ำ
งาม
มึงคิดพี่ลำเลยเว้ย
ตีได้นี่
เฮ้ย เจ๊ดำก็บ่มีสื่อเหตุกินอยู่ในวัดว่าบุญบ้านนี่ปะ
กูตีได้นี่
ฮะ
โอ้ยกูอุตส่าห์ฟังอยู่เฮ้ยโอ้ย
บาย
ถ้าบ่มีสื่อโต
ไปจอกมาจะหายแล้วหายแล้วนี่นะไปจอกมาไปลูกไปจอกดำๆเด้อไปจอกดำๆไป
มาหนึ่งแสดงมือเทนเขาบ่
นางนอนนะห้อง
อืม
อันหัวหน้านะแม่นเอื้อวันหน้า
อืม
อืม
ห้องหนึ่งซ้ายขวาแม่นเอื้อแต่กับนางนอน
อืม
โอ้ไม่ใช่อยู่
อืมฮะกินอะไร
ผู้ช่วยก็ไม่นั่งเอื้อ
ไม่นางเอื้อยนะ
มันมีอยู่เอื้อย
อ๋อนอนมีไม่นางเอื้อยด้วย
โอ้ไม่บัตัดออกเลยบ่
อ่ะ
ตัดออกเลยตี
มันมีสื่อมึง
อืม
ดีแล้วตัดออก
มีฮะแหละเฮ้ย
หมา
เอา
อืม
เอื้อย
เอาชาวเอื้อย
แม่บักไก่
อ่าครับ
แม่นจีแม่บักไก่ก็ไม่ซื้อบ่แม่นจี
อืม
แม่บอกไก่บ่มีซื้อหรอก เอาเข้ามาอีกบ่
ที่ตัวเองฟังอยู่หันบ่มีสื่อเยอะนะเฮ้ย
อืม
มี
บ่อยากเขาออกอ่ะ
สื่ออีเอื้อยนะ
ให้เขาปรับใหม่หรือเปล่า
เบามีมาเด้อ
ตอนนี้เขาเอื้อย
อืม
เดี๋ยวข้างล่าง
นี่แม่เบามีก็จะเอื้อคือบ่มีสื่อแม่แล้วก็เอาขึ้นมาใหายโลด
อืม
อาเจนเอาน้ำแข็งใส่ก่อน
เฮ้ยเจ๊ซ้ายแห่งบนพัวบนเมียเพิ่นว่าเฮ้ย
อ้าว
นี่แม่ค่ะ
แม่บ่มี
อืม
มามาใหม่ลูกอืมซ้อนมาได้
เจพลาก็เป็นเจพลายังได้เนาะ
เยี่ยมเลยมาล่างปูน
เอาบ่มี
อืมกลางเนาะ
เอ้า
ใส่น้ำมันให้ขอน้ำตีอาเทน
อ๋อ
ป้านนี่สิเลี้ยง
อืมแต่พอมันได้กินมันอย่างเงียบ
สบายดีพี่น้อง
ใส่น้ำแข็งก่อน
เจ้าละหาแสนมาดำตัวมันกินเจ้าละหาแสนเด้อเฮ้ยโอ้ย
บ่มีผัดบ่มีเจดำพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เป็นแม่ครัวอยู่วัด
ตัวก็สิไปอัน
เอาบ่
มันได้สิเปลืองเกลือเนาะบัดนี้เนาะเกลือเขาเจ้าได้สิเบิด
นางนี่นอกสมโหลดบ่ลนนอกบ้านเนาะ
เอ็งบ่แม่นคนบ้านนาโมงเด้อเฮ้ย
เอาเอาเอา
เออ
อีเนาะอีเจ้า
คนมารยาย
มันกินโมเบิร์ตน่ะ
เอาสิไปเพื่อน
ผมสื่อเองของมันเนาะ
เพื่อน
มันกล้องดู
ยายจะคนมาได้บ่
ขีด
คนบ้านอันนี้แหละ
เอาขาวปะ
เอานิดเดียวพอ
มันก็สิบ่พอเกลือแล้วก็
บ่แม่นบ่ายโมง
เอาปลาปะ
เจ้าเฮ็ดกินแหละ
คิดแล้วมันก็ต้องวุ่นวายอยู่
เพื่อนคือ
บ่
ว้าย
จูจ้าไปบ้านมังอ่อนบ่มีเขาวกินติ
มีวายน้องอมน้ำแข็งนะก้อนใหญ่ด้วย
ไปมัน
แล้วเข้าข้อ
เออ
น้ำมันติดตายแล้วนะสู้สู้สู้ประหยัดมันตายพอดีเห็นบ่
มันบ่ติดลูก
อืม
นี่
โอ้ยอีแต่มังหงมากินน้ำ
เจอกันนะ
บักน้อยๆนะกูก็สิเลี้ยงคือบักไก่แล้วกูสิปล่อยไปเลยกูสิปล่อยลงเจเจดำกูแต่ละมื้อ
อืม
อืม
เสียงหูดโหลดพุ่นน่ะอมจนมันเบิดหน่วยน้ำแข็ง
อีน้อย
มาใส่
ถ้ามากระลาบให้กับไปตะสั่ง
มันบ่กินเลยครับ
ระวังกลางนะ
เขียนคิวให้มัน
อืม
กรีดอะไรเนอร์ให้มันโพด
คิดอะไรหน่อยจะตายสิ แค่
ติดเก็บไปม่านบัดนี้นะอ่า
เออมาให้
เฮ้ย
มันบ่ฮิตจะมาผมยังบ่ให้หมัด ใส่จุกให้วันยังกลุ่มแกะ
ปลาบัวไม่แม่หน่อยบัวไม่ลุงป้า
ทางไหนเอ้ยอุ้ยเสียกัน
ป้า
บ้าเนาะ
เห็นหมดแม่มันวะตอนป่ามันไปเมียเฮือนแจกเลยเฮียนไพ่ก็เปิดเฮือนอ้าอ้าเขาจะว่าป้าอยู่เฮือนนะ
มันหอมเกินไปป้าบ่อยู่อ่ะอันนี้ไม่กรอบเป็ดกระยาเฮ้ย
ลูกยายเงืองยายเงืองมาผูกแขนเราเนาะ
ลูกแม่บุพาลูกหลา
นี่ล่ะเออนี่เหรอ
อืมยัด
ยังลูก เอายังไง
อืม ยัด
ฮะ
อืม
รถ
กินแล้ว
เดี๋ยวมึงไปจะสร้างในไก่หนามึงนะกูจะอืมโอ้ย
ไม่กล้าเสียงก็
บ่นะ
โอ้ยยังออกกันนะอยู่
โอ๊ย
โอ้ยแล้วมินเฮียนอะไรเพิ่น
กูจ้างมันในไก่กูจ้างมันเนี่ยโอ้ย
เอาเขาบ่มันจะหมูเพชรกินเขา
ทำยัง
กินในร้านได้บริมีแหงกี่เสือเด้อเด้อ
เขายังไม่สูบเลย
มื้อแรงอยู่ตัวบ่เมื่อยบ่เฮ้ยหมดสไลเดอร์นะ
นะ
เองแล้วถึงเมื่อ
น่าจะเมื่อกี้น้ำป้า
เมื่อเมื่อตะหัวแรงบักงามไม่อีมินรอบดึกเองอีเมซ้อนอีสิบักเทน
ไปเฮ็ดจัง
สองทุ่มเป็นผ้าออกมาไอ้มินไปหนำเมื่อย
อ๋อไม่ต้องหอดจองถูกก็เปิดแต่เมื่อกี้แล้วต่างมั้
แค่แดด
ขี่เขา
แดดหายเขาก็เปิดแล้ว
อืมอืม
มันเพชรมีกินบ่อืมเดี๋ยวเอาบ่สิจูบให้
กูจะจิกแกะมึงเนี่ยใช่เอ้ย
อืมอืมอืม
ล่าเลยไหม
อืมก็เหี้ย
ว้าวล่าเลยป้าลุงว่าไหม
ลาปาลุง
ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจบอกมา ไปเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ก็ บาย
แนวดู.